สวัสดีพี่ติ๊กด้วยนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
เพียวไลฟ์ สวยรวยเสน่ห์ค่ะ อาจจะเป็นท่าที่แบบยังยังไม่เป๊ะเท่าไหร่เดี๋ยวเราขอไปฝึกซ้อมประมาณสองเดือนก่อนนะคะถึงจะมี
ยังยังไม่เป๊ะเดี๋ยว ขอไปคิดก่อนอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
<laughs> อ้าวทำไมวันนี้เสียงเปลี่ยนไปอ่ะ
อ๋อมาเปลี่ยนค่ะกำลังค่ะกำลังที่จะจูนอยู่นะคะคุณผู้ชมคะเปิดมานะคะสิคะก็ต้องต้อนรับกันนิดหน่อยนะคะกแบบว่าขอต้อนรับเป็นเสียงเพลงมวนๆกันสักหน่อยกันแล้วกันนะคะอ่ะ
<laughs> อ๋อกำลังจะจูน มีเพลงด้วยเหรอ
เอามวนๆอ่ะมวนๆเดินนางเดินน่ะนะเออ
ให้หนูร้องเหรอ
ต้องแบบเออ
ไม่มีการเตรียมกันก่อนสักนิดนึงเหรอคะ
บอค่ะบอค่ะเอาแบบ feel สดๆเลยเพื่อที่จะแบบว่าให้มันสนุกสนานนั่นเองค่ะขอนะคะจากไหนก็ขอทักทายคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาวนะคะ
เออ
ด้วยเสียงเพลงนะคะนาฮักนาฮักมวนๆของบ้านเฮานั่นเองค่ะเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึ๊งจึ๊งวู้โอ้ยม่วนอยู่ผู้เดียวแม่มุมีผู้ใดซอยเลย
เขา
ซอยกันแน่ตีนะคะ
เขากำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะพี่ติ๊กเป็นอะไรวันนี้นึกออกปะเราก็กำลังงงๆอยู่
อ๋อนิดนึงนะคะ เนาะธรรมดา
ก็วันนี้ ใช่วันนี้ก็มาพบกับสาระดีๆกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็คือพี่ติ๊ก
นั่นเอง
สาวบ้านนาส่วนนัดก็เป็นตัวแทนของสาวบ้านเมืองนะคะ
นะคะซึ่งจะมาแชร์ทั้งประสบการณ์นะคะในการที่บอกว่าดูแลตัวเองหรือว่านะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆที่เขาอยากจะมาแนะนำกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพภายใต้แบรนด์ของเพียวไรนั่นเองค่ะนะคะและมือนี้ที่เห็นนะคะอร่อยอร่อยแบบนี้สดใสแบบนี้เพราะว่านะคะตื่นเช้ามานี่โดบกาแฟก่อนเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ <laughs> เรียกว่าโดบกันเลยทีเดียว
แม่แล้วทำงานตั้งแต่ตีสี่ค่ะเขาต้องโดบกาแฟเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะแบบว่าให้สดใสสมองแล่นๆหน้าตาสดใสแบบนี้นะคะเขาต้องมีของดีติดโตตลอด
เออ ใช
ติดไว้ตลอดเวลาไปนั่นไปเนี่ยทรงเลย
่ เรามาถามกันดีกว่าว่าว่าพี่ติ๊กที่อาเริสดใสรื่นเริงคลึกครื้นได้ขนาดนี้เนี่ยเขามาจากกาแฟอะไรยังไงมาจากไหนเป็นยังไงบ้างรายละเอียดคุณค่าคือมันจะต้องไม่เป็นกาแฟที่แบบดูธรรมดาและดูแบบกินแล้วแบบมีคาเฟอีนเยอะขนาดนั้นมันต้องเป็นกาแฟที่มีคุณค่าสิใช่ปะ
อ่า กาแฟธรรมดาเฮาบ่กิน นะคะขีดเส้นใต้ว่ากาแฟธรรมดาเฮาบ่กินเพราะว่านะคะการที่เขาเจอเรื่องบริโภคอย่างแต่ละอย่างค่ะต้องมีคุณค่าทั้งอาหารต้องอร่อยต้องครบเครื่องเลยก็ว่าได้แต่ว่าก่อนที่เขาจะไปพูดคุยเกี่ยวกับนะคะตัวที่น้องติ๊กกินไปนะคะเขามาว่าถึงเรื่องเครื่องดื่มสิ่งหนึ่งที่นะคะคนกินกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือเป็นกาแฟ
อืม อืม อืม
ต้องยอมรับเลยว่าคนเนี่ยมักบริโภคกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้บ่ว่าจะเป็นอเมริกาฝั่งยุโรปเอเชียนะคะก็มากินกัน
ใช่ อืม ก็คือเรียกว่าแบบขนาดเด็กๆก็ยังกินนะเดี๋ยวเนี้ย
อ่า
คือแบบว่าอายุน้อยๆก็บางยังชอบกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เดี๋ยวนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าแบบว่ากาแฟเขามีกี่สายพันธุ์มีสายพันธุ์อะไรบ้างมาจากประเทศไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันจากพี่ติ๊ก
อื ม แม่นแล้วค่ะ อ้าววันนี้นะคะเอาเป็นว่าแชร์กันก็แล้วกันนะคะซึ่งสายพันธุ์ที่ส่วนมากที่เขาเห็นกันนะคะก็จะมีทั้งโรบัสต้านะคะอาราบิก้านั่นเองค่ะซึ่งนะคะโรบัสต้าก็จะเป็นกาแฟที่แบบว่าขอบอกเลยว่าปลูกง่ายนะคะโตเร็วทุกอย่างมันง่ายแล้วรสชาติมันบ่ค่อยอร่อยมันจะออกเปรี้ยวๆ
อ่า ใช่ อืม ไม่ค่อยอร่อยใช่ปะ
ขมๆเปรี้ยวๆแม่แล้วค่ะนะคะ
อ๋อมันจะเฝื่อนเฟื่อนลิ้นนิดนึงใช่ และอีกสายพันธุ์หนึ่งอาราบิก้าเป็นยังไงคะพี่ติ๊ก
แม่แล้วค่ะอันนี้ก็ถือว่านะคะเพื่อนก็จะแบบว่าปลูกยากเนี่ยจักหน่อยนะคะรสชาติก็จะดีหอมกลมกล่อมนะคะอร่อยแล้วกันนะคะกาแฟอีเนี่ยค่อนข้างที่จะจะหน่อย
อืม อืม อ๋อ
นั่นเองค่ะ
แล้วเราได้ยินว่าเอ่อกาแฟโรบัสต้านี่มีกาเฟอีนเยอะกว่าใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
อ่าหน่อยก็เด้โรบัสต้าหลายกว่า
สูงเขาบอกว่าสูงกว่าแล้วก็ปลูกได้ง่ายกว่า
นะคะ อันนี้เขาเรื่องเออเขาบอกเรื่องอะไรอย่างก็โรบัสต้า
<laughs> เออ
โอ้ยสมองจูนก่อนนะคะโรบัสต้านะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมีกาเฟอีนค่อนข้างสูงกว่าอาราบิก้า
<laughs> งงเลย ถูก
นะคะแล้วก็ปลูกได้ง่ายกว่ามึงนึงนะคะฟังผิดโอ้ยหูบอดีนะคะสงสัยต้องกินวิตามินเพิ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะท่านใดนะคะรู้ว่าวิตามินอันใดซอยหูดีขึ้นบอกมาเนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวจะไปกินกันเนาะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสมองจะไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราช่วยกันพูดช่วยกันแชร์ความคิดเห็นได้ค่ะไม่เป็นไรเออ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วในประเทศไทยของเฮานะคะก็มีหลายพื้นที่ที่เพิ่นปลูกปลูกกาแฟเนี่ยเช่นเดียวกัน
อืมอืมอืม
นะคะบ่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือค่ะส่วนมากทางภาคเหนือเพิ่นก็จะปลูกเป็นสายพันธุ์อาราบิก้า
อืม
นะคะซึ่งจะแบบว่าอากาศมันก็จะพอเหมาะนั่นเองค่ะกำลังดีสามารถที่จะปลูกได้นั่นเองค่ะแต่ว่ารสชาตินะคะจะไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศอย่างบราซิลเนี่ยบ่ได้
อืม อ่าก็คือเขาอันนี้มันมันมันเหมือนเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของกาแฟก็คือประเทศบราซิลนั่นเอง
อืม แม่นแล้วนะคะ
ใช่ส่วนส่วนลำดับที่สองเขาบอกว่าเป็นประเทศโคลัมเบียกาแฟที่มีชื่ออยู่คือซูริโมซูริโมหรือซูริโมนั่นเองก็คือเขาเป็นกาแฟมันจะมีอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างนี้แต่กาแฟที่เรานำมาผลิตนำมาเป็นสกัดเป็นยี่ห้อของเพียวริคอปเนี่ย
อืม ค่ะ
คือแบบว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติดีอย่างที่บอกไปใช่ป่ะนั่นก็คือกาแฟอาราบิก้านั่นเองก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องแบบว่าบราซิลอะไรขนาดนั้นที่มันสามารถหาทานได้ยากก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นขนาดนั้นแค่เป็นสายพันธุ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอทำให้พี่ติ๊กคึกคืนสดใสยุฮูขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ แม่นแล้วค่ะ แม่นแล้ว แม่นแล้วค่ะ แม่นแล้วค่ะนั่นแหละค่ะคุณคุณผู้ชมค่ะการที่เฮานะคะจะเลือกหานะคะสิ่งที่เข้าไปในร่างกายของเฮาเขาก็ต้องคัดสรรเป็นพิเศษกันแน่จักหน่อยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเข้าไปนะคะมันก็จะไปสะสมในร่างกายของเฮาถ้าเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ที่บ่ดีแต่ว่าสำหรับเพียวลี่ขอเขาบอกเลยค่ะกินเข้าไป
อืม
คือปัสสาวะเนี่ยออกมาเป็นกลิ่นกาแฟเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ไปสะสมในร่างกายนะคะ กินไปเท่าใดครับออกเท่านั้นบ่มีสารพิษตกค้างในร่างกายอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ
ใช
ว่าถึงอัน่ดับสองแล้วเขามาว่าถึงอันดับอันดับสาม
เออ เออเออเขาบอกว่าอันดับสามคือประเทศเวียดนามก็คือเป็นเพื่อนบ้านเรานี่เองเนี่ยนะคะที่เขาแบบว่าผลิตเป็นเขาเป็นแซงเมืองไทยอ่ะเรื่องผลิตกาแฟแล้วก็ผลิตข้าวอะไรอย่างนี้
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะบ่น่าเชื่อ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเขาก็ติดอันดับเช่นเดียวกันและขอบอกเลยค่ะว่านะคะกาแฟเพียวริคอปของเขานะคะใส่นะคะกาแฟจันดีเป็นกาแฟอาราบิกานั่นเองค่ะ
ใช อืม ใช
ซึ่งมี่รสชาติที่ดีอร่อยหอมกลมกล่อมนั่นเองค่ะและเพียวริคอปของเขายังมีสารอาหารนะคะที่สำคัญมากถึงเก้าชนิด
เก้าชนิดก็เลยทีเดียวก็คือ
แม่แล้วค่ะ
ก็คือกาแฟปรุงสำเร็จโดยทั่วไปอาจจะทำไม่ได้เหมือนยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะเพราะเขามีคุณค่าทางสารอาหารทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าแต่ก็คือไม่ได้
แม่แล้ว
alert ขนาดนั้นหมายถึงว่ากินรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าสามารถทำงานได้ทั้งวันไม่ได้เหนื่อยล้าเหมือนกาแฟบางชนิดที่เรากินเข้าไปแล้วแบบเอ๊ะทำไมยิ่งกินแล้วรู้สึกยิ่งแบบ
อ่านะคะ <laughs> ง่วงก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
เออรู้สึกง่วงเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย
และส่วนมากค่ะตามท้องตลาดนะคะเพื่อนก็จะใส่แบบว่าโรบัสต้าซึ่งเขาบอกเลยว่าบ่อร่อยนะคะอย่างที่บอกว่ามันจะออกเปรี้ยวๆขมๆนะคะแล้วมันก็จะแบบมันบ่แซ่บอ่ะเอาบอกง่ายๆมันบ่แซ่บนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วกินเข้าไปเขาบอกเลยบางทีกินแล้วง่วง
อืม อืม มันบ่แซ่บ ใช่
นะคะบ่ได้ซอยอีหยังเลยและที่สำคัญก็คือเต็มไปด้วยบ่ว่าจะเป็นน้ำตาลและครีมเทียม
ใช่แล้ว
แห้งกินแห้งอ้วน
ถูกต้องค่ะแล้วช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสาระดียังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่ากาแฟชนิดนี้เนี่ยผลิตมาอย่างไรบ้างแล้วมีคุณค่าอาหารคุณค่าประโยชน์อะไรสำหรับตัวเราบ้างถ้าเรากินเข้าไปแล้วก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะว่ากินแล้วดียังไง
นะคะ แม่แล้วค่ะ
กระชุ่มกระชวยยังไงทำยังไงถึงได้กินแล้วสวยแบบนี้
กินแล้วสวยกินแล้วแบบกระชุ่มกระชวยนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวัน มีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีมาก รสชาติเป็นที่ประทับใจกว่ากาแฟยี่ห้ออื่น มิตรสหายเพื่อนฝูง หรือลูกน้องที่ทำงานก็จะใช้กาแฟเพียวริคอป เป็นกาแฟสำหรับรับแขกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปกติน้องติ๊กเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาค่ะบ่เคยมีกาแฟตัวใดที่สามารถได้ใจน้องติ๊กไปนะคะพอมาเจอเพียวรีคอฟนะคะซึ่งเป็นกาแฟที่น้องติ๊กบอกเจ้าของได้เลยว่านี่แหละค่ะเป็นกาแฟที่ตามหามานานรสชาติก็ดีรสชาติอร่อยหอมนะคะและที่สำคัญค่ะยังมีวิตามิน A วิตามิน B นะคะโอเมก้าสามเรายังมีแคลเซียมก็เลยบอกเจ้าของว่าจะบ่เปลี่ยนใจอีกต่อไปนะคะนี่แหละค่ะเป็นกาแฟที่อยู่ในใจของน้องติ๊กค่ะ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
มาอยู่กับพวกเราค่ะในช่วงที่สองแบบนี้นะคะก็ยังพบกับสาระดีๆอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเรามีสามเบรกนะคะคุณคุณผู้ชมต้องดูทั้งสามเบรกนะคะ
อาจจะแบบว่ารำคาญน้องติ๊กหรือเปลี่ยนช่องนี้อย่าฝ่ารำคาญนะคะเพราะว่าถ้ารำคาญนี่อาจจะบ่ได้สาระดีๆความรู้เกี่ยวกับกาแฟ่กับไปเดชนะนะคะทนกันจักหน่อยแน่นอนสำหรับความน่ารำคาญของน้องติ๊ก
ใช เขาเรียกว่าทนเลยเหรอเราไม่ได้น่ารำคาญซะหน่อยเราเป็นผู้หญิงที่มีความจริงใจเป็นอย่างมากนะคะว่าจะเป็นบ้านนากับบ้านเมืองก็มีความจริงใจกันทั้งคู่นะคะ
อื ม แม่แล้วค่ะ <laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายท่านนะคะก็มีความสงสัยว่าขั้นตอนในการผลิตกาแฟเนี่ยมีอหย่างกันแน่นะคะแล้วนะคะก็จะมาเป็นกาแฟให้เขาได้กินแต่ละแก้วนะคะมันยุ่งยากขนาดไหนนั่นเองค่ะและมื้อนี้นะคะน้องติ๊กและคุณนาเนี่ยก็จะมาว่านะคะเกี่ยวกับผลิตกันกระบวนการการผลิตนี่แหละว่ามีจังใดกันแน่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ อืม ใช่ เขาบอกว่ามีตั้งสี่ขั้นตอนในการผลิตเมล็ดกาแฟอย่างนี้ไหมอ่ะ
อืมแม่แน่นอน
สี่ขั้นตอนนี่คือละกว่ากว่าจะมาถึงกระบวนการที่แบบว่าปรุงสำเร็จรูปแล้วมันก็ต้องผ่านหลายขั้นตอนกว่าจะมาเป็นกาแฟที่รสชาติอร่อยแบบนี้ได้นะคะพี่ติ๊ก
แม่แล้วค่ะยุ่งยาก
ใช่
นะคะต้องขอบอกเลย
มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าไหมเขาบอกว่าเป็นการบ่ม การบ่มกาแฟหลายๆประเภทก็คือจะเหมือนการการบ่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้กาแฟเนี่ยรู้สึกเปรี้ยวนึกออกไหม
เปรี้ยวน้อยลง
เปรี้ยวน้อยลง
โอ
ใช่มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวน้อยลงก็คือว่าเหมือนแบบถ้าบ่มไปเรื่อยๆบ่มจนนาน
้นะคะ
<laughs> บ่มจนนานมันก็จะรู้สึกเปรี้ยวน้อยลงแล้วก็ทำให้ขณะที่ความกลมกลืนของรสชาติเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อนะคะ
ใช่
นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะสังเกตเห็นได้ตามข่าวต่างๆค่ะว่าประเทศนั่นประเทศนี้บ่มแปดปีค่อยขาย
อืม
<laughs> ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเพราะว่ามีความเชื่อกันว่านะคะแห่งบ่มโดนเท่าใดรสชาติแห่งดีเท่านั้นมีทางอินเดียมั้งคะที่แบบว่าบ่มถึงแปดปีเลยทีเดียว
อ่า อืมอืม ใช่ใช่เขาบอกมาอยู่นี่ว่าแบบบ่มบ่มเมล็ดแบบบางทีก็ไม่ได้คั่วไม่ได้คั่วถึงแปดปีแต่ก็คือก็คือบ่มไว้ถึงแปดปีอะไรประมาณนี้
อืม โอ้ยตายลืมข้าวแล้วค่ะว่าบ่มไว้กับแปดปีค่ะออกลูกออกหลานแล้วค่ะ
แปดปีเลยเหรอมันเยอะมากนะมันเยอะมากกว่าจะได้อ่ะ
โอ้ยลืมอีแท้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นน้องติ๊กก็ลืมข้าวแล้วค่ะว่าบ่มไว้นะคะ
เหมือนบ่มเหมือนบ่มปลาร้ามันมันนานปะถ้าแบบปลาร้าเนี่ย
บ่มเสร็จแล้ว โอ้ยหกเดือนก็ได้กินแล้วค่ะปลาร้านะคะบ่ได้ดานบ่ได้นานปานนั้นเด้นะคะถ้าโดนปานนั้นก็คือว่าคงอาจจะแบบว่าระเบิดไปแล้ว
เหรอ
ด้วยแก๊สที่อยู่ในถังปลาร้านะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะพอผ่านกระบวนการบ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปค่ะคุณนัทค่ะก็จะเป็นการคั่ว
เออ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  อืม การคั่วใช่ไหม
แม่แล้วค่ะซึ่งเขาบอกเลยว่าขั้นตอนนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันถ้าผู้ใดที่ฝีมือบ่ถึงฝีมือบ่ดีนะคะก็จะเฮ็ดให้การคั่วก็คือว่าแบบว่าเฮ็ดให้มันบ่อร่อย
อืม อืม
เฮ็ดให้มันใหม่หรือว่าอีหยังจังซี่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะต้องใส่แบบไฟอ่อนๆค่อยๆคั่วไปนะคะมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี
เหรอ อ๋อ
จากสีนะคะเขียวเป็นสีเหลืองอ่อนเป็นสีน้ำตาลค่ะต้องใจเย็นๆ
ใช่ใช่อืมเขาเขาบอกว่าเมื่อได้รับความร้อนเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นสีเหลืองใช่ไหมในที่สุดในที่สุดมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆที่แบบว่าเป็นกลิ่นหอมขึ้นมา
อืมนะคะ ค่ะ อืม ค่ะคุณอันค่ะ
ยังไงดีอ่ะมันมันคือการคั่วแล้วก็คือคั่วนานไหมพี่ติ๊กกว่าจะได้เนี่ย
โดนค่ะต้องใจเย็นๆเลยสำหรับคนที่แบบว่าขัวนะคะขอบอกเลยเนาะอาจจะบอกคือขัวเขาขัวบ้านเฮาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะขัวเขาขัวบ้านเฮาแป๊บเดียวก็ได้กินแต่ว่าขัวกาแฟต้องใจเย็นๆไฟอ่อนๆนะคะรู้จักบ่ค่ะเขาขัว
อ๋อ อืม อ่า ข้าวคั่วรู้จักดิไว้ที่ที่ไว้ใส่กับลาบใช่ไหม
แม่นแล้ว
ทำไมเราจะไม่รู้จักอะไรก็คั่วคั่วข้าวใช่ไหมคั่วข้าวก็เหมือนกับว่าเวลาคั่วข้าวมันก็ต้องไฟอ่อนๆอ่ะ
โอ้ แม่นแล้ว บางคนก็ใส่แบบไฟแห้งเลยก็มีเช่นเดียวกันแล้วแต่สูตรของแต่ละคน
อ๋อไอแต่แต่แต่ไอเมล็ดกาแฟนี่ที่หนูเห็นเขาคั่วกันก็คือมันจะเป็นเครื่องใช่ไหมคะเครื่องคั่ว
อืมแม่นเลยค่ะ
เห็นเพื่อนทำอยู่คือเพื่อนเปิดร้านกาแฟเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นเครื่องอันใหญ่ๆเลยแล้วเป็นแสนนะ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหบ่ธรรมดา
เครื่องเครื่องเครื่องคั่วเนี่ยเป็นแสนแล้วก็ใหญ่แล้วก็แบบว่ามันต้องนำเข้ามาจากประเทศนอกกับประเทศนอกอะไรอย่างนี้ก็จะต้องคั่วกันใช้ระยะเวลาใช้ผู้รู้มาคั่วเมล็ดกาแฟถึงจะออกมาได้แบบรสชาติดีรสชาติหอมกลมกล่อม
ค่ะ โอ้ ย ตาย อืม นี่แหละค่ะบ่ธรรมดาอีหลี
ใช่ขั้นตอนที่สามก็คือการบดเขาบอกว่าความละเอียดของกากที่จะจากบดที่มีผลอย่างมากต่อรสชาติก็คือยิ่งบดกาแฟละเอียดเท่าไหร่รสชาติก็จะยิ่งดูแบบว่าเข้มข้นแล้วก็มีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือการบืดนั่นเอง
นะคะ อ ม นะคะเดี๋ยวต้องไปสังเกตนะคะเวลาไปซื้อกาแฟว่าเพิ่นบดละเอียดหรือบ่
อืม อืม
นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเพราะว่าถือว่าสิ่งที่เฮานำเสนอนะคะเป็นความรู้ในรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งสามารถที่จะไปใส่ในชีวิตประจำวันใดนั่นเองค่ะเพราะว่าสิ่งเรานี่ขอบอกเลยว่าสำคัญต่อการนะคะดำเนินชีวิตอย่างมากเลยและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายในการผลิตกาแฟนั่นก็คือการชง
อืม การชงก็คือเป็นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ก็จะต้องชงกันอยู่แล้วนะคะ
แม่แล้วค่ะคุณ ค่ะนะคะซึ่งการชงก็มีหลายวิธีเด้คุณ